สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ManagerGame Review รายการที่มาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รู้จักกับเกมออนไลน์ใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับ และเกมที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ก็คือ Unison League ซึ่งเป็นเกมแนว RPG นะครับบนมือถือจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะก็ นำเข้ามาเปิดให้บริการเป็นภาษาไทยโดยค่าย Perfect World นะครับ ก็เกมนี้เนี่ยเคยติดอันดับ Top Grossing บน App Store มาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่า ตัวเกมเนี่ยมี gameplay แล้วก็มีระบบต่างๆอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับโอเคสำหรับคนที่สร้างตัวละครเอาไว้แล้วนะครับ เมื่อเราเข้าเกมมาก็จะมาเจอกับหน้าจอนี้นะฮะซึ่งเป็นล็อบบี้นะครับ ก็เราจะได้พบเจอกับผู้เล่นต่างๆนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะคลิกเพื่อดูรายละเอียดตัวละครของผู้เล่นคนอื่นนะครับ สามารถ สนทนาพูดคุยหรือว่าขอเพิ่มเป็นเพื่อนได้นะครับ ก็ตรงนี้นี่ก็ถือว่าเป็นระบบที่เน้นความเป็นโซเชียลอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตัวที่ลอยๆตามผมอยู่นี้ อันนี้ก็คือเป็น เหมือนกับเป็นผู้ช่วยนะฮะ อันนี้เอาไว้สำหรับค้นหาไอเทมนะครับ ก็เอาไว้ ฟาร์มไอเทมฟาร์มของประมาณนั้นนะครับ ด้วยการส่งไปสำรวจนะฮะ ก็จะมีทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบเสียเงินนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอส่งไปสำรวจก่อน ต้องฟาร์มของก่อนนะครับ ถัดมานะครับ quest นะครับ ก็จะเป็น หน้าจอสำหรับการทำภารกิจนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเห็นมีอยู่ 4 ตัวเลือกเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับว่า แต่ละอันแตกต่างกันยังไง ก็คือปกติก็คือเราก็เข้าไปที่ group quest นะครับ ถ้าเป็น recommend quest เนี่ยก็คือจะเป็น quest ที่ ระบบแนะนำให้เราเข้าไปเล่น ซึ่งมันจะเหมาะสมกับ เลเวลหรือตัวละครของเราในขณะนั้นนะครับ ก็ อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะ แต่ตัวผมไม่ค่อยได้เข้า recommend quest เท่าไหร่ Friend quest ก็คือถ้าเกิดเรามีเพื่อนอยู่แล้วเพื่อนกำลังทำ quest อยู่เนี่ย ก็คืออันนี้เนี่ย เราสามารถที่จะ ทำ quest ร่วมกันกับเพื่อนได้นะครับ แล้วก็ help friend นี่ก็คล้ายๆกัน อันนี้คือ help friend คือเพื่อนกำลังทำ quest อยู่นะครับ แล้วเราก็คือเข้าไปช่วยเพื่อนนะฮะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูที่ group quest ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเป็น stage ที่ผมเล่นเคลียร์มาแล้วนะครับ จากอันนี้เมืองแผนที่แรกนะฮะ มาจนถึงแผนที่2นะครับ ก็ตัว quest มันก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 แบบนะครับ ก็คือจะมี main quest นะครับ เป็น quest เนื้อเรื่องนะฮะ แล้วก็ sub quest นะครับ ก็คือจะเป็น quest เสริม ซึ่งเราจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็จะปลดล็อกเรื่อยๆตาม quest เนื้อเรื่องนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นอีเวนต์นะครับ ซึ่งมันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ซึ่งจะเป็น อีเวนต์พิเศษแบบ เล่นแล้วได้เงินเยอะขึ้น หรือว่าได้ค่าประสบการณ์เยอะขึ้นนะครับ ได้พวก ตัวละครหรือไอเทมสำหรับเอามา อัปเกรดไอเทมของเรานะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูที่ main quest นะครับ ตอนนี้ผมเล่นเคลียร์มาจนจะถึง quest สุดท้ายของ stage นี้แล้วนะฮะ ก็กดเข้าไปนะครับ เริ่มผจญภัย สำหรับระบบการต่อสู้นะครับ จะเป็นRPG แบบ Real Time นะครับ คือเราสามารถที่จะกดเลือกคำสั่งการโจมตีจากด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะ ซึ่งแต่ละคำสั่งเนี่ยมันจะมีค่า cost อยู่นะครับ อย่างสมมติผมเลือกโจมตีนะครับ เสีย cost 5นะฮะ cost ตรงนี้ก็จะลดลง ซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะเพิ่มขึ้นเองตามเวลานะครับ ก็คำสั่งต่างๆ ตรงนี้เนี่ยคือเราสามารถเซตได้นะครับ ซึ่งมันเป็น skill ที่เราสามารถไปเซตได้ในหน้า setting ตัวละครนะครับ ตัวละครที่มาร่วมทีมกับผมเนี่ยทั้งหมดนี้เป็น คือจะมีทั้งตัวละคร NPC ที่เป็นตัวละครที่จะสุ่มเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีตัวละครที่เป็นผู้เล่นด้วยนะฮะ คือพูดง่ายๆว่าคือเราสามารถที่จะ เป็นเกมที่เราสามารถที่จะเล่นผจญภัยร่วมกับเพื่อนได้นะครับ ก็ทุกคนก็จะโจมตีไปตาม turn ของตัวเองนะครับ แล้วก็ ระบบจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือระบบ Unison Attack นะครับ ซึ่งเดี๋ยวอันนี้คือ เกจ Unison ข้างล่างนี้นะฮะเดี๋ยวต้องรอให้มันเต็ม 100% ก่อนนะครับ ยังไม่เต็ม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเพิ่งรีบตายนะ เต็มแล้ว อันนี้ถ้าเกิดเรากดใช้ Unison Attack นะครับ ก็คือจะเป็นการเรียก monster ของเราออกมาช่วยโจมตีนะครับ ซึ่งการใช้ Unison Attack คนหนึ่งเนี่ย คนที่เหลือก็จะใช้ตามหมดเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าธาตุของ monster ที่เราเลือกมาเนี่ยมันเหมือนกันตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปเนี่ย มันก็จะมีการ summon เรียกว่าเป็น มนต์อสูรประจำธาตุนะครับออกมาช่วยโจมตีนะฮะ อันนี้มีสีม่วง 2 อัน 2 สีนะครับ ก็คืออันนี้จะเรียก มนต์อสูรประจำธาตุออกมานะครับ เป็นการโจมตีปิดฉากแบบอลังการเท่ๆนะฮะ เรียบร้อยนะครับ Quest clear นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นหน้าสรุปผลนะครับ ก็ได้เงินในค่าประสบการณ์นะครับ แล้วก็ item ที่เราได้รับ ใน ภารกิจนี้นะฮะ อันนี้เป็นภารกิจประจำด่านนะครับ คือเราล่า monster ได้ครบก็ได้รางวัลนะครับ แล้วก็อันนี้คือเพราะว่าเรามีเพื่อนที่เป็นผู้เล่นเนี่ยเข้ามาเล่นด้วยนะครับ ก็เลย เราสามารถที่จะโหวต ให้เขาเป็น MVP ได้นะครับ ซึ่งคนที่โหวตได้รับการโหวตเนี่ยก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมนะครับ จุดเด่นอย่างหนึ่งของเกมนะครับ ก็คือตัวเกมเนี่ยให้อิสระกับเราในการปรับแต่งตัวละครค่อนข้างสูงนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยเป็นระบบอาชีพนะครับ คือตัวเกมนี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 อาชีพ ก็คือจะมี Lancer Soldier Archer Mage แล้วก็ Cleric นะครับ ซึ่งการเปลี่ยนอาชีพเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนอาชีพได้เลย โดยไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้นนะครับ อย่าง ตอนนี้ผมเป็น Lancer อยู่นะครับ ผมเปลี่ยนมาเป็น Soldier ได้เลยนะครับ หรือจะเปลี่ยน มาเป็น Archer ทันทีเลยก็ได้นะครับ คือไม่ได้กำหนดนะฮะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย แต่ละอาชีพเนี่ยยังมีอาชีพขั้นสูงอีก 2 ขั้นนะครับ ก็คือจะมี อย่าง Archer ตรงนี้ก็จะมีขั้นต่อมาก็จะเป็น Hunter นะครับ แล้วก็สูงสุดก็จะเป็น Ranger ซึ่ง การจะปลดล็อกอาชีพขั้นสูงตรงนี้ก็คือการเรียน skill ทั้งหมด ที่มีอยู่ในอาชีพขั้นก่อนหน้านะฮะ ก็คือตรงนี้เนี่ยเราต้องเรียนให้ครบทุก skill นะครับ มันก็จะปลดล็อก อาชีพขั้นต่อไปนะฮะ แล้วพอเราเรียน skill แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะมาจัดเรียง skill ได้ที่หน้าจอนี้นะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยเรา จะเอา skill อะไรมาใส่เรียงไว้ใน 5 คำสั่งข้างล่างนี้ก็ได้นะครับ คือไม่จำเป็นว่าเราจะต้องแบบ มีอาชีพตรงกับ skill ที่จะใช้นะครับ คือเราจะใช้ skill อะไรก็ได้ อย่างผมเป็น นักรบแต่จะใช้ skill เวทมนต์ของอาชีพ mage ก็ได้นะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยมีอิสระอย่างมากนะครับ แต่แน่นอนว่าถ้าทำแบบนั้นมันก็จะตีไม่แรงเท่านะครับ แล้วก็ในส่วนของการติดตั้ง item นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าติดตั้ง item นะครับ คือตัวละครเราเนี่ยสามารถติดตั้ง item ได้ 4 ประเภทนะครับ แต่ละประเภทก็จะติดตั้งได้ อย่างละ 5 ชิ้นนะครับ รวมทั้งหมด 20 ชิ้น ตรงนี้มันก็จะมี อันนี้ก็จะมีข้อกำหนดนิดนึงก็คือจะมีค่าคอร์สอยู่นะครับ ซึ่งค่าคอร์สตรงนี้เนี่ยมันก็จะ เพิ่มขึ้นโดยการเอาแต้มที่เราได้จาก Level Up มา ใส่เพิ่มตรงนี้นะฮะ ก็ตัว item เนี่ยก็คือ ค่า status ของตัวละครเนี่ยมันจะมาจาก item ทั้งหมดที่เราติดตั้งนะครับ โดยตัวแสดงผล ชุดของตัวละครเนี่ยมันก็จะมาจาก item ชิ้นแรกสุดนะครับ แต่เราสามารถที่จะไปเปลี่ยน ที่คำสั่งแฟชั่นก็ได้นะครับ คือเราจะ ตกแต่งให้ตัวละครเนี่ย ถืออาวุธอะไรก็ได้นะครับ อย่างผมถือหอกอยู่แต่ว่าผมจะให้มันถือคาถาอันนี้ก็ได้นะครับ หรือถือหนังสือเวทมนต์อันนี้ก็ได้ ซึ่งจริงๆแล้วมัน เปลี่ยนแค่รูปร่างนะฮะแต่ตัวคุณสมบัติมันไม่เปลี่ยนนะครับ มันก็ยังเป็น ไอเทมหอกอยู่นะครับ หรือชุด ผมเปลี่ยนไปใส่ชุดอะไรก็ได้ครับ จะเปลี่ยนไปใส่ชุดผู้ชายชุดผู้หญิงก็ได้ หรือว่า ทรงผมหน้าตาตัวละครเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ ไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรเลย ไม่ต้องจ่ายตังค์ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ อยากแต่งอยากเปลี่ยน ทำหน้าแบ๊วๆเปลี่ยนทรงผมจาก ยาวๆมาเป็น twintail เป็น ทรงคิคุอโนเนะอะไรก็ตามเนี่ยเราทำได้เลยนะครับ เปลี่ยนมาเป็นทรงผมผู้ชายเท่ๆ ก็ได้ครับ ทำได้ทันทีนะฮะ ก็เรียกได้ว่าให้อิสระกับเราอย่างมากนะครับ ก็สำหรับตัวไอเทมเนี่ยก็จะมี ระบบ การอัปเกรดในการตีบวกนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น step เดิมๆนะฮะก็คือ เราก็เลือกไอเทมหลักมานะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาไอเทมที่เราไม่ใช้มา ใส่นะครับ มันก็จะเป็น step เดิมนะครับ ก็จ่ายตังไปนะครับ อันนี้เป็นเงินในเกมนะครับ พอเราอัปเกรดจนเลเวลเต็มนะครับ ก็จะสามารถทำการ วิวัฒนาการได้นะครับ ก็ทั้งไอเทมหรือว่าทั้ง monster นะครับ เราก็สามารถที่จะเอามาทำการ วิวัฒนาการได้นะครับ อันนี้มีไอเทม อันนี้เลเวลเต็มแล้วนะครับ ก็ผมมีวัตถุดิบอยู่ก็ทำการวิวัฒนาการ ก็คุณสมบัติก็จะเปลี่ยนไปรูปร่างก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ก็ขอสรุปนะครับสำหรับเกม Unison League เนี่ยเป็นเกมที่มีระบบการต่อสู้ที่โดดเด่นนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ เล่นได้แบบเรียลไทม์พร้อมกับเพื่อนนะครับ คือการที่เราได้เล่นพร้อมกับเพื่อนแบบเรียลไทม์แบบนี้เนี่ย มันให้ความรู้สึกว่าเหมือนมันเป็นเกมออนไลน์จริงๆนะครับ ในการต่อสู้เราสามารถที่จะ พูดคุยวางแผนร่วมกันกับเพื่อนได้นะครับ ซึ่งมันทำให้การเล่นสนุกขึ้นนะฮะ แล้วก็ นอกจากนี้เนี่ยระบบเกมเนี่ยยังให้อิสระในการปรับแต่งตัวละครค่อนข้างมากนะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่กำลังมองหาเกม RPG บนมือถือดีๆ สักตัวเล่นนะครับ ก็Unison League ก็เป็นเกมเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งไม่ควรมองข้ามนะฮะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ ManagerGame Review นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ